เฮ้ยเบาๆไอ้แมน มึงมั่นใจนะว่าห้องเนี้ยเป็นห้องแม่เหยาอ่ะ
โอ้ยป๋านี่ห้องสุดท้ายแล้วที่เราดูกันมา ถ้าไม่ใช่อาตู้กับนายเยาคงนอนกันในห้องน้ำแล้วล่ะ
งั้นมึงรีบค้นเลยแล้ว อยู่ไหนวะ เป็นอะไรของมึงวะ
<laughs> ฉันตกใจเงาตัวฉันเองในกระจกอ่ะ
โอ้ยเบา
เอ้ย นางลำดวนนี่น่าเบื่อจริงๆเลยดูที่บอกให้ถูห้องน้ำตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่ถูเอง
เฮ้ย เขาจับได้สิวะ เฮ้ยไอ้แมน มึงเห็นกูไหมวะ
เห็นเต็มเต็ม แล้วป๋าเห็นฉันไหมล่ะ
เห็นตัวเป็นๆเลย เฮ้ย สอนไหมสอนไหม มาแล้ว โอ้ย มันยังไง เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาทำไมนี่มึงมาก่อนกูอีกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเข้าเลย
โอ้ยเข้ามาทำไมมันเต็มแล้วป๋าไปที่อื่นไปที่อื่น
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยนะเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าไอ้คนลูกหลานทิ้งนะมันเป็นยังไงอะ
น่าเบื่อจริงๆนางลำดวน วันๆไม่รู้ทำอะไร ซื้ออะไรมามั่งกันเนี่ย สำลี ถูกต้อง ทนสัก ตุ้มหู คงกะจะเซอร์ไพรส์ฉันละสิตัดตุ
จะออกไปยังไงวะเนี่ย